สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Channel EBMAN วันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวมังงะนะฮะเรื่องที่ค่อนข้างนานแล้วแต่ว่าชอบมากๆนะครับชื่อเรื่องว่า ALTAIR ดาวจรัสฟ้าอินทรีถลาลมโอ้โห เรื่องนี้นะฮะเป็นแนวสงครามการวางแผนกลยุทธ์การเมืองการปกครองนะครับจัดเต็มมากๆแล้วก็ไม่ใช่เป็นการหยิบยืมนะครับวัฒนธรรมของประเทศใดประเทศหนึ่งนะฮะแต่เป็นการปกครองของหลายๆประเทศนะฮะว่าจะเป็นทางตะวันออกกลางทางยุโรปนะครับหรือทางเอเชียคือจากถือว่าจัดเต็มมากๆในเรื่องข้อมูลนะครับอย่างแต่ว่าจะเน้นในทางตะวันออกกลางมากกว่านะอย่างแบบพวกแบบอ่าชนชั้นของปาชาเงี้ยสิบสองปาชาห้าสิบปาชาหนึ่งปาชาแบบปาชาสูงสุดอะไรเงี้ยที่คอยสั่งการนะครับอ่าในประวัติศาสตร์ของ อ่าแถบตะวันออกกลางอะไรประมาณนี้นะครับ เนื้อเรื่องในเล่มแรกเนี่ยมันเป็นการเดินทางของ พระเอกของเรานะฮะแต่ว่าก่อนที่ผมจะพูดถึง ขอรีวิวรูปเล่มก่อนนะครับ เรื่องนี้นะครับราคาปกมาอยู่ที่สี่สิบห้าบาทเพราะว่าเป็นเล่มที่ออกมานานแล้วนะครับเป็นยุคที่หนังสือยังราคาสี่สิบห้ากันอยู่ช่วงนั้น แล้วก็รูปเล่มเนี่ยก็ถ้าย้อนกลับไปยุคนั้นนะครับก็คือเป็นมาตรฐานของยุคนั้นนะฮะแต่ตอนนี้ก็คืออย่างเงี้ย อาจจะมีคนบ่นบ้างถ้าซื้อกันในยุคนี้นะฮะ คือรูปเล่มกระดาษอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะ การพิมพ์อย่างเงี้ย คือมันไม่ชัดนะครับบางหน้ามันมัวด้วยนะครับ เป็นปัญหาที่แบบคาราคาซังมากซึ่งเรื่องนี้ผมมีแบบอีบุ๊กด้วยนะครับ แบบอีบุ๊กเนี่ยไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าชัดทุกหน้าแต่แบบเล่มพิมพ์เนี่ยจะมีบางหน้าที่รู้สึกว่ามัวไปหน่อย หรือสีกระดาษเนี่ยมันเหลืองอย่างเล่มหนึ่งที่ผมได้มานะครับเนี่ยจะสังเกตว่าหน้าหลังๆนะกระดาษมันเป็นคนละชนิดกันกับหน้า ครึ่งแรกๆนะครับเนี่ยอันแรกๆนี่คือกระดาษมันจะเป็นแบบนี้คือคือตอนนี้ทุกคนไม่เห็นอาจจะเห็นไม่ชัดแต่ว่าตัวผมที่ถือเนี่ยจะสัมผัสได้ครับว่าเนื้อกระดาษ ต่างกันหน้าหลังเนี่ยมันสากกว่าครับผม ปกนอกปกในก็ อย่างที่เห็นนะครับก็คือตามอ่าตามยุคเนาะ ต้องบอกตามยุคก็บางๆหน่อยครับของบงกฎนะครับ จะสังเกตได้ว่าของบงกฎเนี่ยก็จะบางอย่างนี้ถือในยุคปัจจุบันก็ยังคงบางอยู่นะครับ เรื่องนี้ผมอ่านไปถึงเล่มที่ยี่สิบสองแล้วนะครับซึ่งในไทยก็ออกมาถึงยี่สิบสองเล่มแล้วญี่ปุ่นเนี่ยออกไปยี่สิบห้าเล่มนะฮะผลงานของอาจารย์คนนี้ เรื่องนี้เป็นผลงานแรกนะผมบอกไว้ก่อนแต่ว่าข้อมูล เรื่องอ่าไม่ว่าจะเป็นชนชั้นปกครองนะครับ ของแต่ละประเทศที่หยิบยืมมานะครับในเรื่องนี้ บอกว่าจัดเต็มมากนอกจากนั้นไม่ว่าจะเป็นอาวุธสงครามต่างๆเนี่ยก็บรรยายไว้ละเอียดเลยครับยิบจริงๆยิบสุดๆเอาเป็นว่าถ้าใครมาอ่านชอบแนวนี้นะไม่ว่าคุณจะไปอ่าน Kingdom ไปอ่านเรื่องอะไรที่เป็นแนว วางแผนการรบนะฮะหรือผู้กล้าอัสลานอะไรเงี้ยมาอ่านเรื่องนี้ก็คือจะได้ feel แบบนั้นเหมือนกันคือเป็น feel วางแผนการรบไปเลยนะฮะแต่เป็นสไตล์เอ่อของตะวันออกกลางนะครับสไตล์แบบอาหรับอะไรประมาณนั้นนะฮะ มีชนชั้นปกครองอะไรประมาณเสื้อผ้า วัฒนธรรมอะไรประมาณนี้นะครับหรือจนกระทั่งชื่อตัวละครนะครับ ก็ค่อนข้างถามว่าถามว่าเป็นยังไงบ้างใช่ไหมผมบอกเลยสนุกนะครับแต่ว่าถ้าคนที่ไม่ชอบอ่านเยอะข้อมูลเยอะพูดเยอะ ก็อาจจะรู้สึกว่าอ่านแล้วหลับได้นะครับมันอารมณ์มันเหมือนอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ได้เลยนะครับเพราะว่ามันพูดเยอะมากแล้วก็การวางแผนการอะไรเงี้ยคือเราไม่ใช่อ่านแค่ตัวอักษรนะเราต้องดูสีหน้าตอนตัวละครพูดด้วยว่าเฮ้ยมันแสดงท่าทางยังไงนะครับคือเรื่องเนี้ยผมกล้าฟันธงได้เลยว่า โชคดีแล้วที่เป็นมังงะครับผมเพราะว่าถ้าไม่ใช่มังงะเนี่ย คงไม่สามารถร้อยเรียงนะครับ บรรยากาศความนึกคิดของตัวละครออกมาได้มากขนาดนี้ครับผม เนื้อเรื่องในเล่มแรกเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่ายังไม่มีการนะครับที่แบบว่าตัวเอกของเราเนี่ยมียศอะไรขนาดนั้นนะครับคือเขา เป็นหนึ่งในปาชานะครับแต่เล่มแรกเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาเป็นปาชาที่ขึ้นมาเป็นปาชาแบบเร็วเกินไป อายุยังน้อยอยู่แต่มีอำนาจการปกครองเร็วเกินไปคือเขาเอาเป็นอัจฉริยะพูดอย่างนั้นดีกว่า แต่พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บใช่ไหมฮะทำให้ประสบการณ์เขายังน้อยในเล่มเนี้ยเขาก็เลยจะเป็นเล่มที่เขาเนี่ยทำผิดพลาดและถูกปลดออกจากการเป็นปาชานะครับซึ่งในเล่มถัดไปเนี่ยผมพูดไปก่อนเลยก็แล้วกันว่าจะเป็นประมาณ สองสาม เล่มนะจำไม่ผิด เป็นการที่ตัวเอกของเรานะครับเดินทางไปหาประสบการณ์เก็บเกี่ยวนะครับประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยเหมาะสมกับตำแหน่งปาชาอีกครั้งนะครับเมื่อขึ้นมาเป็นปาชาซึ่งเรื่องนี้นะฮะเอาตรงๆแล้วออกมานานแล้วนะฮะ นานมากเคยมีอนิเมะด้วยนะครับถ้าใครไม่รู้นะฮะว่าลายเส้นอนิเมะเป็นยังไงอยู่มันจะขึ้นภาพให้ดูตรงนี้นะฮะตรงนี้ตรงนี้ เรื่องนี้ ใครชอบแนววางแผนการรบจัดได้ครับไม่เสียใจแน่นอนแล้วก็เป็นเรื่องที่สนุกมากๆอ่านเนี่ยยิ่งอ่านแต่ละเล่มนะฮะจะยิ่งสนุกขึ้นเรื่อยๆเป็นขั้นบันได แต่น่าเสียดายนะในไทยอ่ะ ยังค้างที่ยี่สิบสองอยู่แต่ยี่สิบสองก็ออกมาได้ต้องบอกว่าสักพักนึงแล้วแหละแต่ก็ คือญี่ปุ่นก็ยี่สิบห้านะไทยก็ยี่สิบสองผมเลยมองว่าไม่ได้ห่างกันเยอะนะครับก็ค่อยๆออกไปสำหรับค่ายนี้ก็ ราคาไม่แพงเล่มหลังๆก็ยังราคาไม่แพงอยู่นะฮะใครจะซื้อจัดเลยครับแนะนำโอเคครับชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามมันด้วยนะครับ สำหรับใครนะฮะที่อยากจะให้ผมผมเนี่ยรีวิวมังงะเรื่องไหนนะฮะก็ลองแนะนำกันมาได้นะครับตัวผมเองก็สามารถอ่านได้ทุกแบบทุกแนวนะครับขึ้นอยู่ว่าชอบไม่ชอบนะฮะชอบเยอะก็อ่านได้เยอะชอบน้อยก็อาจจะอ่านเล่มเดียวแล้วก็แพ้ไปเลยนะฮะตอบยากเหมือนกันแต่เรื่องนี้เนี่ยผมรับประกันได้ผมอ่านไปยี่สิบสองเล่มแล้วนะครับมีทั้งแบบอีบุ๊กแล้วก็แบบรวมเล่มด้วยแบบรวมเล่มนี่ก็เพิ่งจัดมาหมาดๆเลยนะฮะเล่มแรกก็คงจะมีเล่มต่อๆไปด้วยนะฮะเอาไว้สะสมได้อยู่ราคาที่ค่อนข้างดีไม่แพงฮะบอกเลยไม่แพงค่าเนี่ยเลิฟตรงนี้ราคาไม่ค่อยแพงโอเคครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย